ตอนสิ่งที่เธอมองเห็น วันแรกที่ผมพบเด็กคนนี้ ผมไม่ชอบหน้าเธอเลย เธอเป็นผู้หญิงเป็นแอร์ใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้แค่2 ปี 2 ปีที่เธอคิดว่าเก๋าเหลือเกิน ผมพบเธอตอนเช้าก่อนบิน เห็นเป็นคนใหม่ที่เพิ่งจะได้บินด้วยกันเป็นหนแรก ผมก็เลยแกล้งยกมือไหว้ สวัสดีครับพี่ เธอ ยกมือรับไหว้ทันที ยังไม่ขัดเขิน และไม่ลังเลด้วยท่าทีที่สง่าน่าดูชม และหันไปทักทายเด็กรุ่นใหม่ๆ
ว่าไงจ๊ะน้อง บินด้วยกันอีกแล้ว วันนั้นไม่ค่อยสบาย หายหรือยัง
ผมจับความได้ว่าเธอเป็นรุ่นพี่ ที่เป็นห่วงเป็นใยน้องๆเหลือเกิน เพราะเมื่อไฟลท์ที่แล้วน้องไม่ค่อยสบายขณะทำงาน เธอก็ยังเอามาถามดังๆให้คนอื่นได้ยินอีก เธอชื่อดี้ในว่ามาจากจูดี้ ฟังดูแล้วคล้ายๆเคยไปเรียนเมืองนอกมาตัวค่อนข้างเล็กและเสียงบี้นิดๆลักษณะอื่นๆเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังทีหลัง เพราะผมต้องรีบเอาตำแยออกจากปากซะก่อน เพราะหากเกิดขันจนทนไม่ได้วงจะแตกซะแต่เช้ามืด ผมปรามตัวเองว่าอย่ามีอคติ คนที่เห็นหน้ากันคนแรกแล้วก็ไม่ค่อยถูกชะตากัน แต่กลับมารักใคร่สนิทสนมกันทีหลังก็มีถมไป อย่าตัดสินใครเพียงแต่ลักษณะภายนอกต้องศึกษาและคบกันไปนานๆจึงจะซึ้งและรู้จักกันดีพอ ผมก็เลยลองศึกษาและสังเกตผู้หญิงคนนี้ดูแก้กลุ้ม จนพอสรุปเอามาเล่าเป็นเรื่องราวรุงรังได้ดีแหละ พอขึ้นเครื่องผมทักทายกับ purser ว่ากูกูมึงมึงคุณดี้ก็ไปซุบซิบกับแอร์รุ่นพี่อีกคน แล้วก็ยิ้มหวานมาหาผม
แหม พี่หลอกหนูซะสนิทเลย นึกว่ารุ่นน้องจริงๆ ก็เลยรับไหว้ ก็พี่ดูหน้าอ่อน เหมือนเด็กรุ่นน้องจริงๆนี่
โธ่ เดี๋ยวก็ดีดให้ล็อก ผมคิดในใจนะ หน้ากูแก่จะตายซากอยู่รอมร่อ ผมเผ้าก็ขาวงอกเห็นชัด จนเพื่อนมันไล่ให้ไปลาออกอยู่ทุกวัน จึงจะมาบอกว่าหน้าอ่อนเป็นเด็กอีก แต่ก็ยิ้มตอบเธอไป รุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะไม่สำคัญหรอกครับ ผมถือว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน คนไหว้ผมมาเยอะแล้วผมก็เลยอยากไหว้คนอื่นมั่ง มันกระชุ่มกระชวยดีครับ ก็เลยทำตลก เพื่อไม่ให้เธอต้องเล่นละครแก้เขินต่อไปแต่โดยใจจริงแล้ว ผมก็ไม่ชอบเธอจริงๆ ไอ้เรื่องถือพี่ถือน้องเนี่ยเจอหน้าก็ต้องไหว้ไหว้จะพึตะผือ ไหว้เพราะกลัวเขาด่าว่าหัวแข็งหรือไม่ก็ไหว้เอาหน้าให้เห็นว่าข้าเนี่ยเป็นคนนอบน้อมไหว้ซะจนมันไม่มีค่า เหมือนกับไหว้ไล่ผีดีๆนี่เอง ฉะนั้นพอมีคนสนิทมาไหว้ผมผมจะแหวใส่จนติดปาก ไม่ต้องไหว้ มาไหว้ทำไมเราไหว้แช่งผมเหรอ การทำงานวันนั้น ไม่มีอะไรพิเศษ purser ควบคุมงานดีและทุกคนช่วยกันทำอย่างแข็งขัน ผู้โดยสารมีปัญหาอะไร แล้วก็ช่วยแก้ได้ทุกเรื่อง ยกเว้นอย่างเดียวคือช่วยแก้ผ้า และบังเอิญไอออส purser ดันจัดหน้าที่ให้คุณดี้เนี่ย มาทำงาน ครัวเดียวกับผมพร้อมกับแอร์เด็กใหม่อีกคน ผมก็เลยได้เห็นสีของกิ้งก่าที่มันเปลี่ยนไปได้ตามสิ่งแวดล้อม พอไอออสนั่งพัก เอาแฟ้มรายงานมาขึ้นมาเขียน คุณดี้ก็รีบบรรจงชงกาแฟร้อนมาวางให้ถึงตรงหน้า แล้วทำเป็นงานยุ่งเอาจานชามที่ผมเตรียมไว้ ให้ทุกคนกินข้าวเก็บเข้าที่ทำทีเช็ดครัววุ่นวาย ผมก็เลยหันไปพูดกับไอ้ออสก่อนว่า เป็น purser นี่มันสบายจริงเว้ยอยู่ๆก็มีกาแฟมาประเคนถึงที่ แล้วหันกลับไปพูดกับทุกคน วันนี้พวกคุณคงไม่ได้กินข้าวกันแล้วล่ะเพราะมีคนช่วยเก็บจานชามที่ผมเตรียมไว้ให้ ยังไงก็ห่อลงไปกินข้างล่างกันแล้วกัน ทุกคนหัวเราะกันคิกคัก แต่คุณดี้เว้นอยู่นานกว่าจะถึงบางอ้อ
ตายตายดีเก็บเองค่ะ ดีไม่รู้ นึกว่าเป็นของผู้โดยสาร พี่ก็ไม่บอกก่อนนี่
แล้วเธอก็รีบรื้อจานชามทั้งชุด กลับเอามาวางที่เดิม แต่หางตาก็ยังไม่ไหวค้อนผมครึ่งวง เธอก็คงไม่ค่อยจะชอบผมแล้วแหละ พอออกไปเสิร์ฟรอบสองเธอก็ต้องเข็นรถเครื่องดื่มออกไปบริการพร้อมกับเด็กใหม่ กำลังกลับมาเกือบจะถึงที่เธอก็สั่งให้เด็กช่วยเอาเหยือกน้ำส้มมาเติมให้หน่อยเพราะเธออยู่อีกฝั่ง เด็กกำลังสารวนผสมเหล้า ให้ผู้โดยสารอีกคนก็เลยชักช้าคุณดี้เธอก็เลยฮึดฮัด เบียดตัวคว้าเหยือกแทรกมาเติมเองในครัว แล้วพอเข้าครัวเธอก็เก็บรถปึงปังดันเข้าที่ดังโครม ผมสังเกตเห็นเด็กใหม่หน้าซีดเพราะกลัวผิด ก็เลยเข้ากู้สถานการณ์ อ้าวเบาๆหน่อยทำงานด้วยกันก็ช่วยกันหน่อยสิมีอะไรก็พูดก็สอนกันได้
ทำอย่างเงี้ยดีก็ตายสิทำงกงกงกอยู่คนเดียวอ่ะ
น้ำเสียงที่อ่อนหวานกลายเป็นแข็งกระด้างไปได้ หลังจากวันนั้นอีกไม่นาน ผมก็มีอันต้องได้รู้ ประวัติความเป็นมาของคุณดี้แต่หนหลังอย่างค่อนข้างละเอียด เพราะแฟนของน้องชายผมดันเป็นเพื่อนที่เคยเรียนหนังสือห้องเดียวกันกับเธอมา เธอมาจากครอบครัวชั้นกลางในใจกลางกรุงเทพมหานครนี่เอง และที่บ้าน คงจะดูละครทีวีเป็นประจำ นิสัยใจคอของเธอจึงถูกปลูกฝังมาทางนี้ คือเห็นใครดีกว่าไม่ได้ เธอเป็นคนตัวเล็กค่อนข้างเตี้ยแต่ก็ใส่รองเท้าส้นสูงตลอดเวลาเพื่อให้ทัดเทียมคนอื่น สมัยเรียนหัวค่อนข้างทึบแต่ก็ขยันทำกิจกรรมพิเศษกับครู เพื่อให้ได้คะแนนดีและสอบได้ดีมาเรื่อยๆ พอจบออกมาสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ก็เลยไปทำงานที่บริษัทผลิตภัณฑ์ยาแห่งหนึ่ง ทำอยู่ครึ่งปีก็สามารถจีบผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายโรงงานมาเป็นแฟนได้ เธอเริ่มมองเห็นอนาคตที่รุ่งเรืองก้าวหน้า ก็เลยหาทางผูกมัดแฟนหนุ่มแต่คงจะผูกแน่นไปเขาก็เลยอึดอัดดิ้นหลุด หันไปคว้าเพื่อนที่นั่งทำงานโต๊ะติดกับเธอแทนแล้วจูงมือกัน ไปทำปริญญาโทต่อที่เมืองนอก นี่ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เธอเกลียดพวกจบปริญญาอย่างเข้ากระดูกดำพอหนทางตัน เธอก็ลาออก ไปได้งานใหม่ที่บริษัทขายเครื่องสำอางแต่งหน้าผู้หญิง เธอเปลี่ยนชื่อเล่นอีกทีเป็นแหม่มเพราะชื่อเก่าที่แม่ตั้งให้ว่าหนูเล็ก มันเชยและสวยเหลือเกิน และที่นี่เองน้องแหม่มก็เริ่มแต่งหน้าแต่งตัวอย่างบ้าเลือดแต่งสะพริ้งยิ่งกว่าคุณนายผู้จัดการซะอีก และชรอยคงจะเห็นว่าใบหน้าตัวเองไม่ทันสมัยจมูกแบนไปนิดและตาก็มีแค่ชั้นเดียว ก็เลยหาเงินไปทำศัลยกรรมตกแต่งพอเสร็จสรรพเดินออกมาจากคลินิกเธอก็กลายเป็นนางงามหมายเลข2เพราะจมูกโด่งและตาเป็นสองชั้นแบบเดียวกับหน้ากากเบอร์2ที่ชนชั้นนี้นิยมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอต้องคืนให้กับธรรมชาติไปคือเสียงอันสดใส เธอกลายเป็นแหม่มจมูกโด่งแต่เสียงบี้ ตั้งแต่นั้นมา ที่บริษัทนี้น้องแหม่มทำท่าว่าจะไปได้สวยได้เลื่อนขึ้นไปถึงขั้น supervisor แต่ก็มีเหตุ ที่ให้ต้องสะดุดอีกจนได้เพราะมีกลุ่ม BA ตั้งตัวแทนมาฟ้องผู้จัดการว่า เธอกินเปอร์เซ็นต์การขายพิเศษและอมเงินบริษัทหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจน และแถมมีพยานซะด้วย น้องแหม่มก็เลยต้อง เข้าไปคุยกับผู้จัดการเธอเล่นบทโศกและกรีดน้ำตาจนผู้จัดการต้องกุมขมับ ผลสุดท้ายก็ให้พิจารณาตัวเองโดยไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรทั้งสิ้น แล้วจู่ๆ เธอก็สมัครมาเป็นแอร์ได้ ไอ้เรื่องเข้ามาได้อย่างไรนั้นก็ด้วยฝีมือความสามารถของเธอสิครับ แต่ด้านไหนนั้น <laughs> ผมไม่บอก พอเข้ามาทำงานบริษัทการบิน น้องแหม่มก็ลบประวัติตัวเองเพื่อนเก่าไม่มีเลยมีแต่เพื่อนใหม่ เธอจบมาจากนอกชื่อเล่นว่าจูดี้แต่เรียกดี้ก็พอ พ่อแม่ค่อนข้างรวยอยู่แถวฝั่งธนแต่ไกลมากเธอก็เลยมาเช่าแฟลตอยู่ อย่ารู้มากไปกว่านี้เลยครับ ผมชักเบื่อบรรยายแล้วปากมันจะอ้วกอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จากระยะที่คุณดี้เจอกับผมมาอีกสักปีหนึ่ง เพื่อนๆก็เริ่มห่างหายไป ทั้งที่เธอก็แปรงฟันวันละสองหน แม้แต่เพื่อนแอร์รุ่นเดียวกันกับเธอ ที่มาสนิทสนม กับผมก็ได้แต่สั่นหน้าและไม่ยอมพูดอะไรมากเลย เพื่อนคนหนึ่งชื่อน้อย ได้กรวดน้ำอุทิศให้เธอไปแล้วเพราะมีเรื่องราวใหญ่โตอยู่หนหนึ่ง เรื่องนั้นน่ะเกิดขึ้นบนเครื่องบินขณะทำงาน ผู้โดยสารท่านหนึ่งเขียนจดหมายส่วนตัว ถึงบริษัท บ่งบอกวันเวลาเที่ยวบินและเรื่องราวโดยละเอียด ว่าเขาเข้ามาขอบริการถึงในครัวแต่แอร์คนหนึ่งทำเป็นไม่สนใจเขาจึงต่อว่า แอร์คนนั้นน่ะกลับตวาด และทำกระแทก เขาก็ต่อว่าอีก เธอก็เลยเชิญให้เขาไปขึ้นสายการบินอื่น เรื่องนี้นะบริษัทเอาเรื่องทันทีเพราะไม่เคยเห็นพนักงานดีกว่าผู้โดยสารเลย สืบสวนแป๊บเดียวก็ได้ตัว แอร์สองคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งก็คือน้อยและอีกคนคือดี้ ดี้ซัดทอดว่าเป็นน้อย น้อยรู้เรื่องดีโดยตลอดก็เลยกัดฟันขนเสื้อผ้าชุดแอร์และกระเป๋ามาหาหัวหน้าหมายใจว่าจะมาลาออก หัวหน้าเห็นหอบของมาพรุงพรังก็ตกใจปรามเอาไว้ก่อน คุณจะมาลาออกได้ยังไง ผมยังไม่ได้สอบสวน สรุปอะไรเลย และคุณก็ไม่ใช่คนผิดไง
ก็เขาบอกว่าเป็นน้อย น้อยไม่มีหลักฐานหรือพยานอะไรมายืนยัน น้อยก็สมควรถูกออก น้อยจึงมาขอลาออกก่อนเพื่อไม่ให้เสียชื่อ แต่ขอให้พี่รับรู้ไว้ด้วยว่า น้อยไม่ได้ทำ
ที่ยายน้อยทำไปไม่เกินกว่าเหตุ เพราะเบื้องหน้าเบื้องหลังมันลึกซึ้งกว่านั้น ไฟลต์นั้น มีซุปเสรี บินประกบคอยเช็คการทำงานของแอร์ไปด้วย และไอ้เสรี นี่ก็เป็นเพื่อนที่เกือบถูกเพื่อนด้วยกันกระทืบอยู่หลายหน มันเป็นแฟนกับดี้ซึ่งที่แท้จริงมันก็เสร็จน้องดี้นั่นเอง เพราะมันไม่เคยจีบใครสำเร็จ พอมาได้แฟนเป็นเด็ก มันก็เลยยอมหัวปักหัวป่ำให้เขาขึ้นขี่ลากจูงได้โดยละม่อม ฉะนั้นก็เป็นธรรมดาที่มันต้องบอกว่าดีไม่ได้ทำเรื่องนี้เจ้ากันไป และหัวหน้าไม่ยอมให้ยายน้อยออก ส่วนที่ยายน้อยต้องไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เพื่อนก็เพราะหัวหน้าเอาจดหมายผู้โดยสารให้อ่าน เขาเขียนระบุว่ามีแอร์อยู่สองคน และคนที่ตวาดเขาเป็นแอร์ตัวเล็ก ยายน้อยมี nickname ต่อท้ายปากเพื่อนๆว่าน้อยยักษ์ และมันสูงใหญ่กว่าดี้เกือบตั้งคืบ ต่อมาไม่นานเสรีก็น่าเศร้าคอตก เพราะน้องดี้สลัดมันทิ้งอย่างไม่ใยดี หันไปเกาะติดกับผู้จัดการโรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพแทน และก็รู้สึกช่วงนี้ดี้จะมีความสุขสุดยอดเพราะผู้จัดการหนุ่มนั้นมักบินตามไปเที่ยวที่โน่นที่นี่เสมอ เธอก็เลยทำท่าเหมือนกับคำเปรียบเปรยที่ว่าพยองพองขนยังเหมือนที่สุด เธอทำงานอย่างขอไปทีและไม่มีความรักในอาชีพ สจ๊วตหลายคนที่เคยทำงานด้วยต่างก็สาปส่งไปตามๆกัน ไอ้ยิ่งเป็นคนแรกที่ทนไม่ไหว วันหนึ่งคู่นี้จำต้องโคจรมาทำงานด้วยกัน ผู้โดยสารก็เต็มงานก็หนักน้องดี้ก็ยังทำงานแบบคุณนายไปตามปกติ ผลก็คือไอ้ยิ่งต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาทั้งออกอาหารทั้งเสิร์ฟ drink อุตลุด พองานจบ เก็บถาดสุดท้ายมันก็น่าซีด ทำท่าจะเป็นลม แต่มันไม่เป็นเพราะมันโกรธจนตัวสั่น มันเดินไปยืนค้ำน้องดี้ที่นั่งไขว่ห้างสูบบุหรี่ตรงประตูแล้วถามว่า น้อง ไม่น่ามาทำงานหนักอย่างนี้เลยนะ ถ้าทางก็เรียนมันสูง อย่าทำงานสบายๆ ที่เหนื่อยน้อยหน่อยแต่ได้เงินดีอย่างนี้ไหมล่ะ น้องดี้พ่นควันบุหรี่ขยับตัวตรง หันขึ้นตอบด้วยประกายตาสดใส
อยากสิพี่ งานอะไรคะ
ก็เป็นกะหรี่ยังไงล่ะ เสียงไอ้ยิ่งเหี้ยมเกรียมสะใจ ผลก็คือน้องดี้ร้องห่มร้องไห้ไปฟ้อง purser purser ก็เลยมาด่ามันว่าปากหมา หาเรื่องทะเลาะกันให้งานเสีย ทั้งที่ก็รู้สึกชอบใจที่ไอ้ยิ่งมันพูดออกมา มันก็เลยถาม purser บ้างว่า เป็น purser มันก็ต้องคอยดูแลคนไกล่เกลี่ยเรื่องกระจุกกระจิกอย่างนี้แหละ ว่า น่าจะไปทำตำแหน่งอื่นที่ไม่ต้องเกรงใจคนดีกว่า มึงจะให้กูไปทำอะไร purser ชักสน <laughs> ก็เป็นแมงดาไงแล้ว พอลงพื้นพักยังต่างประเทศ บางครั้งก็มีคนจำใจต้องคบหาน้องดี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นเพราะกินอยู่ด้วยกัน จะไม่พูดไม่มองหน้ากันเลยก็เป็นการใจจืดใจดำเกินไป รุ่นเดียวกันเขาทิ้งหมดแล้ว ก็เลยแต่รุ่นพี่ที่เขาเห็นอกเห็นใจพอให้อภัยได้ก็เลยได้เสวนากันพอแก้เหงาบ้าง น้องดี้พอได้คบรุ่นพี่ก็ตีรุ่นเฒ่าเห็นเขาติดตุ้มหูพลอยก็เอาตุ้มหูเพชรมาอวด พอเห็นเขาใส่แหวนเพชรก็กรีดนิ้วเอาแหวนทับทิมมาทับ
ของดี้เม็ดนี้ทับทิมสยามแท้นะคะ เนื้อขนาดเนี้ยแพงกว่าเพชรตั้งเท่าตัว ดี้ไม่มีปัญญาซื้อเองหรอกค่ะ แฟนเขาซื้อให้ เพิ่งเมื่อวันเกิดที่แล้วนี่เอง
รุ่นพี่ ชักเริ่มกระตุก มีอาการเอียนเกิดขึ้นนิดๆก็เลยเปลี่ยนหัวข้อ หันมาพูดเรื่องน้ำหอมกัน ใครชอบน้ำหอมยี่ห้ออะไรบ้าง ยี่ห้อที่ออกใหม่กลิ่นเป็นยังไง อย่างนี้มันจะฉุนไปหรือเปล่าและใครแพ้น้ำหอมยี่ห้อไหน น้องดีก็ได้โอกาสแทรกอีก
ของดีใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้เลย นอกจากจอย เคยลองใช้อย่างอื่นแล้ว ปวดหัวทุกที จอยเป็นน้ำหอมที่แพงที่สุด
ยายติ๊กฉายาผีลงแตกคลื่นเสียงที่ความถี่สูงจนผีได้ยิน ก็ต้องลุกขึ้นมาจากโลง ตัดสัมพันธ์ในทันที
จอยเหรอ ที่บ้านพี่มีเยอะแยะเลย พี่ซื้อเอาไว้ให้คนใช้ราดส้วม เพราะแค่พรมมือก็คันคะเยอแล้ว
น้องดี ก็เลยไม่มีแม้แต่รุ่นพี่จะมาเป็นเพื่อนด้วย แต่เธอก็อยู่อีกไม่นาน เพราะเกิดมีชื่อไปพัวพันกับแก๊งค้าของผิดกฎหมายระหว่างประเทศ เธอวิ่ง ให้ผู้จัดการแฟนหนุ่มช่วยแต่เขาไม่ใยดีแม้แต่จะถามถึง เขาเห็นเธอเป็นเพียงผู้หญิงโง่ๆที่เป็นแค่ทางผ่านชั่วคราวเท่านั้นการไขว่คว้าเพื่อฐานะทางสังคมของผู้หญิงคนหนึ่งจึงล้มเหลวลง และอนาคตที่เธอวาดไว้อย่างหรูหราก็พังทลาย เมื่อวันก่อนผมบังเอิญได้พบกับเธออีกคนที่หน้าโรงหนังแห่งหนึ่งย่านสยามสแควร์ ดูเธอผุดผ่องและอ้วนท้วนขึ้น กำลังเดินมากับผู้ชายท่าทางภูมิฐานคนหนึ่งซึ่งแก่แล้ว ผมเร่เข้าไปไม้ทักทาย ถามถึงในฐานะที่เคยทำงานด้วยกันมา เธอเห็นผม จึงมองมาชะงักนิดหนึ่ง แล้วจูงมือคู่ควงเดินไปอีกทาง สายตานั้นอ่านได้ชัดเจนว่า ไม่ใช่อายเพราะคดีพัวพัน แต่มองผมอย่างไร้ค่าเพราะ คงหาประโยชน์ใดๆให้เธอไม่ได้เลย ก็วันนั้นผมมันแต่งตัวโทรมเหลือเกินนี่หว่า
บินไปไกลจนลับตาสุดขอบฟ้าเรามาร่วมบินทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆินเที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัย วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล โลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีร้อยปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเล่าขานบนสายการบินไทย